ลบมาถึงน้ำลุงนอกาไม่รอช้าครับ จัดการก่อไฟตั้งน้ำร้อนเพื่อเตรียมการดองลูกปลา ขั้นตอนแรกเราก็ต้องล้างลูกปลาที่ห้ามาได้ให้สะอาดครับ ขัดลูกเสียที่ลอยน้ำออก หลังจากนั้นก็เอาไปลวกในน้ำเดือดประมาณสี่ถึงห้านาที ใส่เกลือลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ พอลูกปลาสุกแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นพักไว้สักครึ่งชั่วโมง ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ลูกปลาในโล่ที่เตรียมไว้ ปิดฝาให้สนิท เพียงเท่านี้เราก็ได้ลูกปลาดองที่สามารถเก็บไว้กินได้นานๆตลอดปีแล้วครับ
เอฟ ซี เล่เปลือกหนอกมันนั่นแหละเดี๋ยวเล่เนื้อในนี่ ลูกตัวติดใจเลยเนาะตัวใต้ดินนี่ลืมมาเลย
สำหรับทริปนี้มีความสุขกันทั่วหน้าครับ แต่ละคนนี่หนังเคี้ยวลูกปลากันเพลินเลยทีเดียว หากแฟนรายการท่านใดกำลังมองหารถไส้ลุยตัวจริง พิทัศน์ภูมิใจจะแนะนำกันนี้เลยครับ Suzuki Raider J Crossover สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท Southern Suzuki ทุกสาขาทั่วปากใต้เลยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ผมในตัวแทนของทีมงานโยบ้านเราไม่ขึ้นเข้ากาลงเล่ทุกๆคน ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ